ถ้าอยู่กับย่าไม่ได้มึงก็ไปอยู่กับตาซะ นี่บ้านย่าถ้ามึงอยู่ไม่ได้เนี่ย กูขอให้มึงตาย
ค่ะค่ะค่ะหนูไม่เล่นหนูเชื่อฟังค่ะ สวัสดีค่ะคุณย่า
อ้าวสวัสดีจ้ะเอมี่ใครเหรอจ้ะลูก
มากับหนูมากับแม่สองคนค่ะ แต่พ่อไปทำงานค่ะย่าอร่อยจังเลยค่ะคุณย่า
สุดฝีมือแล้วหลานหลาน เอมี่
แม่อยากให้มาเล่นมือถือหนักนะ ฮ่าฮ่าเกมนี้สนุกจังเลยชื่อเกมอะไรไม่รู้ เล่นดีกว่า
เอมี่ไปเล่นกับเพื่อนได้แล้ว
ขออีกแป๊บเดียวได้ไหมคะคุณย่าอีกห้าขออีกห้านาทีนะคะย่าได้ไหมคะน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 ะห้านาที
นี่มึงไม่ยอมดูเวลาเลยนะ นี่มันหกนาทีแล้ว โห มึงนี่โง่จริงๆเลยเอมี่
ด่าหนูเหรอคะ
ใช่ไง ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเดี๋ยวนี้
ค่ะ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 คุณย่าหนูเสร็จแล้วค่ะ เพื่อนนัดหนูอยู่เหรอคะ
ใช่ไงกอขวัญมานะเธอมาอยู่ทักมาหาย่าอยู่เนี่ยเอมี่มาเล่นกับเราหน่อยดิ เราไม่มีเพื่อนเล่นแล้วเนี่ย
เราต้องไปเล่นด้วยล่ะ เราไม่อยากเล่นกับเธอหรอก
ไม่ได้เจตนาอวดนะเอมี่ เราซื้อตุ๊กตาหมีมาเล่นด้วยนะ มาเล่นกับเราหน่อยสิ มี Care Bear ด้วยนะ ตัวละสามพันบาทด้วยนะ
ใครอ่ะจะเล่นมือถืออยู่บ้าน
ไปไปเล่นข้างนอกกันเถอะ เอมี่เธอวางมือถือแล้วนะ อย่าติดมือถือ
อ่าเกมนี้มันเป็นเกมใหม่ล่าสุดเลยนะ เราอุตส่าห์โหลดมาเล่นน่ะ ชื่อเกมวันนี้แหละซิปิโต้อะ
เล่นกันเถอะนะ นี่นี่นี่มาทางไปบ้านเราดิ ทางบ้านเราอยู่ฝั่งนี้ ลงมาฮึบมาทางนี้ดิบ้านเราไปทางนี้เลยนะ เอมี่ไม่ตอบเราเลย ลง ลงตบมามาเร็วๆสิเอมี่ ช้าจังเลยนะอีป้า
ก็เราเล่นมือถืออยู่นี่
อีสัน
โอ้ยมือถือเราหายไปไหนเนี่ยไอ้กอขวานเอามือถือฉันไปเหรออี
เราว่าอี